งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในงานก็จะมี การทำบุญต่างๆหลายอย่างด้วยกัน ที่วัดไม่มีมหรสพ ไม่มี สิ่งต่างๆที่จะ รื่นเริงบันเทิงใจ แต่จะมี มีแต่การทำบุญ แล้วก็มีการเลี้ยงอาหารกัน ก็จัดกันแบบเป็นบุญจริงๆนะ ไม่ได้มีมหรสพสมโภชแต่ประการใด เพราะนั้นก็ขอเจริญพรบอกบุญ ให้ญาติโยมได้มาร่วมงานกัน นะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เปิดงานวันที่ สิบสี่ แล้วก็ไปจบ วันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็จะมีการตัดหวาย ลูกนิมิตในวันที่ ยี่สิบสาม นะ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะขอเชิญชวนญาติโยมได้ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะ ตามกำลังศรัทธานะ ก็มี โยมท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพโพเงินโพทอง นะ ร้อยอันก็ สามร้อยบาท เป็นเจ้าภาพแผ่นทอง กล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท มีดตัดหวาย ห้านิ้ว เล่มละ ห้าพัน บาท มีดตัดหวาย เก้านิ้ว เล่มละ หนึ่งหมื่น บาท ผ้ายันคุมลูกนิมิต ผืนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือญาติโยมท่านใด จะร่วมบริจาค นะ ข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าจะเป็นผักเป็นอะไรก็ตาม เพื่อจะได้เข้าโรงครัว นะ ก่อนงานก็จะได้ทำโรงครัว หรือว่าในขณะมีงานก็กลางวันกลางคืนก็จะทำโรงครัวตั้งโรงครัวตลอด ท่านโยมจะร่วมบริจาค นะ ก็แจ้งมาได้ที่อาตมาอาตมาภาพนะ ซึ่ง เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สี่ แปด หรือ จะติดต่อ คุณสยามรักชาติไวยาวัจกรวัด วัดวังจาน ก็เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หก สอง สี่ เก้า แปด เก้า สอง ก็บริจาค ได้ทุกเวลานะ ก็โยมก็ติดต่อได้ทุกเวลานะ ไม่ว่าจะเป็น เบอร์ของเจ้าวาดหรือเบอร์ของไวยาวัจกรนะ ก็โยมก็แจ้งมา ได้เลยนะโยมนะ เพราะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญ เอ่อก็ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจของบุญบารมีที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่จะได้มาร่วมกัน เอ่อสร้างบุญสร้างบารมีในคราวครั้งนี้ จงช่วยปกปักรักษาให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอสมความปรารถนา ขอเจริญในอายุวรรณะสุขาภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติร่มเย็นอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร